Look, why you mad? Get to the bag. Niggas long face, duck a case, get the
ตอนแบบว่าเด็กๆอ่ะมันมีหนุ่มมาติดมีอะไรอย่างงี้บ้างปะ
อ่า ไม่มีนะมีแต่ไปติดหนุ่มเออเออเวลาไปไหนมาไหนก็จะแบบซ้อนท้ายมอไซค์เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วอะเหมือนลิงลิงที่แบบตาขาวๆอะ
วาเลนไทน์
เออ
คือมันหนุบหนับหมุบหมับเขาจับเขาจี่จังเลยอะค่ะ
คือแบบเดนเซ่ต้องกินยาแก้อักเสบ อืม
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงสนั่นมาก
ลันทุง
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
อุ๊ยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะช่วงนี้ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วนะคะเราก็ต้องมีคอนเทนต์วาเลนไทน์นิดหน่อย ทุกคนอาจจะคิดว่าดิฉันก็ต้องแบบรักเอยเตยหอมกับคุณแฟนหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่จ้ะเลิกพอวัยนี้แล้วเราเลิกรักเอยเตยหอมแล้วจ้ะเพราะว่าวาเลนไทน์ปีนี้ไอตาจะมาพูดถึงความรักแบบ ความลับรสแซ่บรสซ่านะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าวาเลนไทน์ในปีนี้ของเราจะเป็นธีมยังไงเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญด้วยบอกเลยว่าคุณเขาก็เป็นคนแซ่บคนหนึ่งมีความรักสู้ซ่ามาเมาให้เราฟังไปไปเจอกับเขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่เราบอกกันเรามีแขกรับเชิญแซ่บซูซ่าก็คือพี่หลินเซ่เมจิกค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติมากค่ะที่วันนี้ได้มาร่วมงานกับอายตาครั้งแรกค่ะ
ดีใจมากๆติดตามแม่ใน ไอ จี มาตลอด
เช่นกัน
ติดตามทั้งผลงานแต่งหน้าและผลงานแต่งตัว
เออ อ่า เออ
ใดๆเป็นอินฟูท่านหนึ่งเหมือนกันเนอะ
ท่านหนึ่ง ชอบมากในเรื่องการแต่งตัว เออ
วันนี้ก็เลยบอกพี่หลินเซ่ว่าแม่หนูอยากให้แม่เนี่ยมาช่วยแต่งหน้าให้หนูลุควาเลนไทน์หน่อยแต่เราไม่หวาน
อ่า อืม อ่า
เราเป็นแซ่บซูซี่ซูซ่าปาตังก้าบังกี้ก็เลยอยากรู้ว่าอ่ะลุคในวันนี้ของเราจะเป็นสไตล์ประมาณไหนคะ
อืม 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 ได้ลุคของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ Love and Lust นะคะ ก็จะมีความแบบความรักที่แบบหวานๆแล้วก็จะมีความเผ็ดนะคะ รอดูกันว่าวาเลนไทน์นี้จะสวยแซ่บเผ็ดเด็ดขนาดไหนนะคะ
อืม อ่ะงั้นเรามาเริ่มแต่งกันเลยค่ะ
มาค่ะ
อย่างตัวที่ดึงตานี้ใช้บ่อยไหมคะ
คือจริงๆแล้วแต่ลูกค้าว่าแบบถ่ายงานนะ บางทีในชีวิตประจำวันมันใช้ไม่ได้
อันนี้คือเราติดแต่เรายังไม่ดึงถูกไหมคะ
ยังไม่ดึงให้ผมเสร็จก่อนแล้วเราค่อยดึง
อืม
ตาก็จะเฉี่ยวเป็นฟ็อกซี่
ตื่นเต้นอะ
อืมมาเริ่มเลย
พี่หลินเป็นช่างแต่งหน้ามากี่ปีแล้วคะ
โหสิบกว่ากับยี่สิบแล้ว
เริ่มได้ยังไงอะคะ
เริ่มจากเราอยู่ที่ Wedding Studio เริ่มมาจากเจ้าสาวแล้วก็ไปพริตตี้ไปนางแบบไปแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้เรียนแต่งหน้าไหมคะ
เรียนค่ะตอนแรกที่แบบที่เราทำงานอะรายได้อาจจะไม่มากเก็บตังค์ได้ก้อนหนึ่งเสร็จปุ๊บก็บินไปเรียนที่ปารีสเลยจ้า
เฮ้ยปังมากแม่
ใช ลินไปเรียนที่ปารีสก่อนเลยคอร์สแรกเลยนะ
ทำงานอยู่กี่ปีถึงเก็บตังค์บินไปเรียนที่ปารีส
ก็เป็นสิบปีอยู่นะอืม
อืมเพราะมันก็เงินก้อนใหญ่มะ
เงินก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่แต่ว่าเนี่ยก็จะมีเพื่อนเขาไปเรียนที่นู่นด้วยอะไรก็เอ้ยไปดีกว่า
อืม ทุกปีพี่หลินก็ยังเรียนอยู่จนถึงปัจจุบันไหม
ใช่ยังเรียนอยู่ทุกปีมันต้องอัปเดตเรื่อยๆว่าแบบเทรนด์ปีนี้ปีนี้มันจะแตกต่างกับปีที่แล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ถ้าสมมติว่าไม่ทันเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บเราก็ล้าหลังละอืม
อื ม อ่าเข้าใจแล้ววาเลนไทน์อยากแอบถามนิดหนึ่งแม่ตอนแบบว่าเด็กๆอ่ะมันมีหนุ่มมาติดมีอะไรอย่างงี้มั้งปะ
ยังไง อ่า ไม่มีนะมีแต่ไปติดหนุ่มเออไม่ด้วยความที่ที่ตอนเป็นกระเทยเด็กหัวโปกอะยังไม่
วาเลนไทน์ <laughs> เรียน
transform ถึงขนาดนี้นึกออกปะเออผู้ชายก็จะวิ่งก่อนผู้ชายก็จะวิ่งหนี
อ่า
ใช่
<laughs> แล้วเรามีแฟนไหม
มี
เด็กๆเลยอ่ะ
มีไหมก็มีแหละหวานหวานรักกัน
อืม อย่างหนูตอนเด็กๆก็คือเป็นเด็กขี้เหร่ไม่ค่อยมีวันวันวาเลนไทน์ก็ไม่มีตัวตนอ่าแต่แต่เราก็จะมีติดสติกเกอร์กับเพื่อน
อ่าอ่าอ่า เออเออ ท้ายท้ายสุดเรื่องนี้บอกได้เลยนะมีเงินแล้วจะสวย
ว่า ที่สุดถูกใจ
อืม มีเงินแล้วจะสวยเออผู้หญิงอ่ะเราต้องมีเงินเราต้องสวยเราต้องรวยก่อนอืม
ถูกค่ะ ต้องไม่หยุดทำงานเพราะว่าความสวยมัน่ต้องใช้เงินค่ะไม่ใช่แค่เรื่องทำศัลยกรรมนะการดูแลตัวเองการจะซื้อของมาดูแลตัวเองอะไปสปงสปาซื้อเสื้อผ้าดีๆมันก็ต้องใช้เงินทั้งหมดนะ
ใช อืม อ่า อ่า ใช่
เนาะทำให้ตัวเองดูดีอะเมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายแอบถามว่าแม่มีแฟนเปล่าบอก
อืม เออ
ไม่มีมันทำไมนะคะผู้ชายมันทำไมอะคะถ้าเกิดมันไม่เลิศถ้าเกิดมันไม่ปัง
อืม อยู่คนเดียวดีกว่าสบายใจกว่าถ้าสมมติมันไม่เลิศนะไม่ใช่ว่ามีแล้วแบบชีวิตเรารู้สึกว่าเราลำบากเรารู้สึกว่าอึดอัดอะเราอย่ามี
อ่าอ่า
ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอึดอัดอะแสดงว่ามันไม่ใช่ความรักละ
อืม
เออถ้าความรักจริงๆอะอยู่ด้วยเราต้องต้องสบายใจอืม
ถูกถูกถูกอันนี้พูดถูกแล้วก็ทำให้เราแบบดีขึ้นอะสบายใจขึ้น happy ขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่
เคยมีแบบ moment รักเอยกับผู้ชายตอนเด็กๆไหมคะ
มีนะก็มีแบบรักเอยก็จะแบบเออเวลาไปไหนมาไหนก็จะแบบซ้อนท้ายมอไซค์เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วว่ารู้สึกว่าเออเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงอะไรอย่างเงี้
อืม อืมเป็นวัยไหนวัยมหาลัยแอบแอบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ย เออวัยมหาลัยแอบแอบอะไรอย่างเงี้ยก็มีหวานหวานเราว่าแบบความสวยจะเป็นใบเบิกทาง
อื ม จริงจริง
ใช่
อย่างมันเป็นเหมือน
<coughs>
first impression นะบางคนอาจจะแบบอ้าวแล้วถ้าหนูไม่สวยไม่เป็นไรหนูแต่งหน้าแต่งหน้าสวยได้ดูแลตัวเองสวยได้อืม
ใช่แต่ บุคลิกภาพสำคัญสุดนะจ๊ะอืม
ใช่ใช่ใช่ บางคนน่ะหน้าตาธรรมดาแต่รู้จักแต่งรู้จักการวางตัวรู้จักแต่งตัวให้สวยดูสวยขึ้นมาเลยใช่ไหมเนาะสำคัญมากอ่ะอย่างไอ้ตาเนี้ยนั่งอย่างเงี้ยกับนั่งอย่างเงี้ย
อืม ทันที อืม อืม
สวยไหมนั่งอย่างเงี้ยก็ไม่สวยถูกไหมเออเราก็แบบ
อืม อืม
เชิดเชิดค่ะ
ใช่
อยากรู้ว่า
ยังไง
ผิวแบบไหนที่แต่งหน้าง่ายและผิวแบบไหนที่แต่งหน้ายาก
ผิวแบบไหนเราก็แต่งได้หมดแหละถ้าผิวที่แต่งง่ายจริงๆก็คือก็ต้องเป็นผิวผสม
พี่หลินอยากให้แนะนำวิธีลงงานผิวลงรองพื้นยังไงให้สวยแล้วก็อยู่ทน
ต้องดูสภาพผิวก่อน
อืม
แล้วก็เลือกรองพื้น
ยกตัวอย่างผิวไอตาผิวผสมมันทีโซน มีเทคนิคไหมว่าลงอะไรก่อนอะไรหลังอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอันดับแรกเลยเตรียมผิวด้วยโลชั่นก่อนหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นเซรั่มแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าเซรั่มนั้นอ่ะมันมันมากมันมันน้อยนะคะแล้วก็ลงในกรอบหน้านะคะผิวที่มันแห้งตรงกลางเราก็จะลงตัว primer อีกตัวหนึ่งที่ควบคุมความมันนะคะ
อ่าเราก็สามารถใช้ผสมกันได้ในแต่ละจุดใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอย่างแบบว่าถ้าคนที่หลุมขนกว้างอย่างหนูเนี่ยอยากให้มันดูเรียบขึ้นมาต้องทำยังไงคะ
อืม อืม อย่าลงเยอะอย่าลงหนา
อ่ามันไม่ใช่ว่ายิ่งลงมันจะยิ่งเรียบใช่ไหม
ปกปิด ไม่ไม่เริ่มจากตัว primer ก่อนนะคะตัว
ค่ะ
primer ที่เบลอร์หลุมขนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ลงน้อยๆในช่วงจังหวะที่เป็นหลุมเป็นหลุมขนกว้างถ้ามันยังไม่เรียบเสร็จปุ๊บก็บิ้วทีละนิดแล้วก็มาตบด้วยแป้งด้วยแป้งที่เบลอหลุมขนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืมนอกจากวันนี้จะมาเมาเรื่องความรักความ love กับพี่หลินแล้วก็ยังมาแอบดูดวิชา เพราะว่าเขาไปเรียนมาเยอะเราก็แอบดูดวิชานิดนึงเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้เอาเทคนิคไปใช้นะคะ
เออ อืม
พี่หลินมีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
น่าจะยี่สิบนะเป็นหนุ่มเหนือ
โอ้ยแอบเมาหน่อยสิน่ารักไหม
อืม น่ารักอืม
เขาเขาจะมาเห็นปะเนี่ย
ถ้าเขาเห็นก็คิดถึงนะคิดถึงนะคิดถึงนะ
เอ้ย <laughs> การมีแฟนครั้งแรกความรักครั้งแรกรู้สึกยังไงแม่
โอ้รู้สึกฟินมากชอบมากรู้สึกแบบรักเอยเตยหอมสดใสอะไรเงี้ยอืม
มะ อืมเนี่ยเหรอคือความรักอะไรอย่างงี้้แล้วไปเจอเขาที่ไหนคะ
ใช ไปเจอเขาก็ทำงานแล้วก็เจอกันอะไรเงี้ยอืม
อ๋อแต่อายุยี่สิบทำงานแล้วเหรอคะ
ทำงานแล้วค่ะฉันทำงานแต่เด็กค่ะเราต้องหาเงิน
อ๋อ <laughs> คบกันอยู่นานไหมคะ
คบกันอยู่ประมาณสักสามปี
อุ้ยนานอยู่นะสามปีอ่ะ
ใช่สามปี แล้วก็แบบเขาก็กลับต่างจังหวัดมันก็เราก็ไปกันไม่ได้ละอืมเขาก็ต่างคนก็ต่างแยก
อ่า อ่ามันคือระยะทางด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
I practice what I preach. They lie put around my way, then get lost to sea. Not sure what you wanted, but.
นะคะลองเผิด shading ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะก็จะประมาณ
โครงมาแล้วนะคะ
ใช่ก็จะประมาณนี้ก่อนวันนี้เราแต่งฝอแต่งฟาด detail อาจจะเยอะหน่อยเพราะชุดเราแซ่บมากรอชม อืม
<laughs> ตอนนี้เราถึงขั้นตอนไหนละคะ
shading highlight เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือการฟาดหน้าเนี่ย ก็คือก็จะเป็นฝอสุดๆนะคะ ก็จะโครงหน้าต้องชัดเจน มีการทุบหน้า การไฮไลท์ การเฉดนะคะ โครงหน้าของอายตาก็จะมีปัญหาในเรื่องแก้มตรงนี้ เราก็จะเบลอตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็เพิ่มความสว่างตรงตาช่วง T-zone หรือว่าเป็น starlight นะคะ ก็จะเป็นช่วงแสงสว่างตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยแป้งฝุ่นละ เราก็จะเซตละ
อันนี้แปรงอะไรอะคะ
เลนเซ่เมจิกค่ะ
เอาแรงมากพี่สาว
ใช
ไม่ได้ตั้งใจจะขายแต่มันนุ่มมากเลยอะ
่ ใช่ ตอนนี้ยังไม่ออกค่ะ
อ๋อ
ใช่
อันนี้ก็สารแหน่จะไปรู้ไปถาม
เออ ตอนนี้ยังไม่ออกนะคะ ยังไม่วางขาย แต่ว่าเราแบบลองใช้กับลูกค้าก่อนว่าแบบ เฮ้ย มันโอเคไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือขั้นตอนอะไรคะ
เป็นการ bake ละ
อ่าอันนี้หนูเห็นสาวฝรั่งเขาทำกันเยอะ
อืม
มันคือยังไงอะคะ
ก็คือก็จะใช้แป้งที่แบบเป็นสีขาวเลยอะไรเงี้ยที่แบบเอามา bake ใต้ตาเป็นเพิ่มความไฮไลท์ แต่เราบอกไว้เลยนะ ถ้าสมมติว่าน้ำหนักไม่ดีหรือว่าตั้งแต่รองพื้นไม่ดีแล้วก็คือหน้าเธอก็จะเป็นแว่นอะเป็นแว่นตา
อ่า อ่า มันก็จะดูแบบไม่ละมุนใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนลิง ลิงที่แบบตาขาวๆอ่ะ เอ
<laughs> ซึ่งตอนนี้หนูเหมือนยัง
อ ยังยังไม่เหมือนยังมีโครงสวยอยู่ อืม
<laughs> แล้วตอนนี้พอเราแตะไว้เราจะแตะไว้นานแค่ไหนล่ะคะ
เสร็จแล้วค่อยเอาออก
คือมันจะช่วยให้โครงหน้าเราชัดถูกไหมคะ
ใช่ อ่าเราก็จะเริ่มมาตาแล้วนะ ซึ่งวันนี้ก็คือดูจากคอเซ็ตนะคะ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ก็คือต้องเป็นชุดใหญ่ เราเจอกันแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่างานวันนี้มันเป็นอะไรที่ท้าทายของเรามาก คือมันฝรั่งฝรั่งจ๋าๆเลย จะไม่มีความแบบคัดแบลใส่กากพงกากเพชรไม่ อันนั้นน่ากลัว
ไม่
ไม่ได้เลยสำหรับเราของเราก็คือต้องฟาดต้องเบอร์ใหญ่ ต้องแบบทำให้เด็กมันดูค่ะ เออ
<laughs> ตอนแรกเราเมาเรื่อง
อ่า
love กันไปแล้วใช่ไหม
อ่า
ตอนนี้เราขอเมาเรื่อง lust ความลุ่มหลง
เออ
อะตอนเด็กๆเรามีแบบความรักแบบแอบแอใสๆซ้อนมอไซค์ผู้ชายโตมาเป็นไงคะ
เออ โตมานี่ก็เริ่มทำศัลยกรรมเริ่มสวยหน่อย เราก็จะไปหาโอป้าก่อนแล้วอันดับแรก
<laughs> ชะนีอ่ะพอออกจะออกนอกประเทศก็ต้องโอป้า
อันดับแรก โอป้า โอป้าก่อน โอป้าต้องเปิดซิงก่อนประเทศแรก
อืม
อืม เธอเอาดีๆป้าฉันรักเขามาก คือสมัยไปตอนแรกอะตั้งแต่แบบเกาะนามิเปิดใหม่ๆ เธอแล้วตอนนั้นอะไม่ได้มีตังค์นะ เก็บตังค์ไปกับทัวร์ แล้วก็ไปแอบหนีทัวร์ไปเที่ยวกลางคืน แล้วก็ไปจิกผู้ชายค่ะแล้วก็ไปอีส
อ่า
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บอะก็ก็คบกันนู่นนี่นั่น
อ้าวคบกันเลยเหรอ
ใช่คบกันรักกัน เอาดีๆป้าตั้งแต่ตอนที่คบเขามาแล้วก็เรารู้สึกว่าเราศึกษาจริงจังเลย ภาษาเกาหลีพูดได้อ่านออกเขียนได
อื ม เหรอ้คะ
เน
จนถึงทุกวันนี้ยังจำได้อยู่ไหม
่ เออจำได้จำได้
อ่ะแล้วแล้วผู้ชายเกาหลีนี่เขา feel feel ยังไงแม่
feel น่ารัก feel feel หวานแบบเหมือนในซีรีส์ แต่ถ้า
take care ไหม
take care แต่ถ้าสมมติที่เขาไม่เอาแล้วก็คือไม่เอาเลยจ้ะเขาก็เทเลยจ้ะ
อ่ะถ้าเขาเทเขาก็คือเทแรง
อืม ใช่
แต่หนูก็ว่าหนุ่มเกาหลีก็น่ารักเวลาที่เขารักเอยเราอ่ะ
อืม
ก็น่ารัก
ใช่แต่ไปคาดหวังไม่ได้นะลูกอืมิ
จร ง
เราไปคาดหวังไม่ได้นะลูกอืม
คนคนที่เจอคนดีๆมันมันก็มีเยอะแต่ของเรามันไม่ได้คุยกันจริงจังอะไรขนาดนั้นเวลารักเอยเตยหอมก็น่ารักแต่เวลาเทก็เทเทไปเลย
มันก็มี อืม ใช่เทเลย
ไม่สนใจอะไรเลย
อืม
อืมแล้วถ้าหนุ่มยุโรปล่ะเห็นแบบแม่แอบไปเที่ยวกลุ่มอยู่นะ
หนุ่มยุโรปเราก็ชอบเราชอบอยู่แล้วเราอยากได้สามีฝรั่ง
แม่แอบไปอีสที่ไหนมาแล้วบ้างคะ
ทุกประเทศทุกประเทศทุกประเทศ
หรือทุกประเทศ
ทุกประเทศ
อันไหนที่ติดใจที่รู้สึกว่า love ที่รู้สึกว่า taste สำหรับยุโรป
คือด้วยความที่เราเป็นคนแก่แล้วเราชอบกินเด็กเพราะฉะนั้นเด็กที่เราไปเจอก็จะเป็นผู้ชายเบลเยียม
แล้วพ่อหนุ่มเบลเยียมเนี่ยเขาทำไมทำไมเราถึงเทใจให้เขาคะ
เรารู้สึกว่าเขาคือ taste เราอะรู้สึกว่าเราเราชอบผู้ชายอย่างนี้
อ่ะด้วยหน้าตาด้วยปะ
ด้วยหน้าตาด้วยการแต่งตัวแต่เรารู้สึกว่าเขาแบบชายมากสำหรับเราอืมื
อ มแล้วเขาแลบซูบไหมคะ
แซ่บมาก
เด็กอะแม
เออเด็ก่เด็กเราก็แบบ
ได้นอนไหมล่ะ
เออไม่ได้นอนยันแปดโมงเช้า
<laughs>
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า
ตาเราเป็นไงแล้วคะตอนนี้
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็นแบบในการ
มาหรือยังคะ
cut crease นะคะ soft drag นะคะ
คุณผู้ชมบอกว่าอันนี้ soft
แล้วหรอ
ใช่ค่ะอันนี้คือ soft ของของเราค่ะ
รอดูตอนจบก่อนนะจ๊ะ
ตาโตเป็นไข่ห่าน
ใช่
ที่เราเมาส์กันเมื่อกี้เดทที่แบบประทับใจหนุ่มสวีทอยากให้เล่าหน่อยสิว่าเขาพาไปไหนหรอเราไปทำอะไรบ้าง
ยังไง ผู้ชาย ผู้ชายก็จะแบบผู้ชาย healthy ก็จะพาไปแบบ
อ่า
ไปกินแบบสลัดอะไรเงี้ยเพื่อสุขภา
ร้านอาหารเพื่อสุขภาพ
พ ใช่ ซึ่งแบบอาจจะไม่ประทับใจมากกูอยากกินเนื้อ แต่ว่าก็อุ้ยก็โอเคแหละไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ย
ร้านอาหารเพื่อสุขภาพเมืองนอกแพงนะ
แพงอืม
อืมเป็นร้านคนรวยนะ
ใช่เราผู้ชายก็จะชอบให้ใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกายดูแลตัวเอง
อืม อ่าเขาเป็นคนออกกำลังกาย
ใช่หุ่นดีมากแซ่บมากเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูเลย
เลยเหรอ
เลยมากล่ำมากพ่อจ๋าแต่ว่าขอขอเบอร์หน้านะ
โชว์ของเลย อ่าอ่าอ่าเบอร์หน้าเบอร์หน้าคนตัดเบอร์หน้านะคะ
เอ อ
อ่า เอาไปเบอร์หน้านะคือมันหนุบหนับหมุบหมับเขาจับเขาจี่จังเลยอะค่ะ
คือแบบเรนเซ่ต้องกินยาแก้อักเสบ อืม
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริง
อักเสบ
แก้อักเสบ
แก้อักเสบ
ใช่ต้องกินยาแก้อักเสบ
คนนี้คือ
เออ
สนั่นไหมคะ
สนั่นมาก
ลันทุง ทุกคนคะหน้านี้เกือบเสร็จแล้วค่ะเหลือลงปากแต่ว่าก่อนลงปากไอตาขอไปทำผมแต่งตัวให้ครบลุคก่อนนะคะ แต่งตัวทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลุคของวันนี้จริงๆก็ยังไม่หมดหรอกยังเหลือเครื่องประดับอีกนิดหน่อย แต่คุ้นๆไหมคอเซ็ตตัวนี้เป็นตัวเดิมที่ตาใส่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นคอเซ็ตของ X Zara ค่ะ ตัวนี้ตาชอบมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นคอเซ็ตที่สวยแฟชั่น รัดเอวแล้วก็เก็บหน้าท้องดีมาก นอกจากนั้นเนี่ยไอตายังชอบมากๆที่ว่าส่วนสูงของคอเซ็ตนั่นนะคะ เขาทำมาดีมาก ไม่ค้ำหน้าอกไม่ทำให้อึดอัด แล้วก็ตัดเย็บมาเพื่อสรีระผู้หญิงไทยค่ะ เห็นไหมคะว่าใส่แล้วเอวคอดมากกว่าการใส่สายรัดหน้าท้องหรือว่าใส่ waist training จ้า ใส่ง่ายมากๆนะคะ แค่ติดตะขอสี่ตัว ดึงเชือกให้แน่น มัด ผูกโบ จบ ถ้าเกิดสาวๆ คนไหนมัดข้างหลังไม่สะดวกนะคะ สามารถอ้อมมามัดข้างหน้าเพื่อความสะดวกของตัวเองก็ได้ค่ะไอตาชอบมากๆเลยนะคะ จะหยิบมาใส่ตลอดเลยเวลาที่จะต้องใส่ชุดอะไรออกงาน อยากให้มีสรีระที่ เอ แอล เอส ชัดเจนมั่นใจก็ต้องตัวนี้เลยจ้า อืม วันนี้เนี่ยเอวจะ S จัดเต็มขนาดไหน พาไปดูกันค่ะ
Boy, it's none of your business if I'm a mad woman. It's trouble in your mind how I spend my time, but it's
นี่ก็เป็นลุคของเราทั้งสองคนนะคะ Finish look คือแขกรับเชิญก็ไม่แพ้กันนะคะ
ชุดใหญ่ค่ะวันนี้นะคะมาทำให้ไอตาก็คือตื่นเต้นมากไอตาก็เจอช่างมาเยอะแล้วนึกออกปะแล้วเราก็แบบก่อนที่จะมาก็คือทำการบ้านมาชุดใหญ่ดูแบบวิดีโอดูคลิปต่างๆ นานาที่แบบยูทูบเบอร์ของต่างประเทศเขาแต่งหน้าแบบไหนยังไง วันนี้ก็ inspiration มาจาก Moulin Rouge นะคะแล้วก็ Love and Lust นะคะแล้วก็จะเป็นฝั่งฮอลลีวูดเนาะฮอลลีวูด
อืม
glam ก็จะเป็นแบบไคลี่อะไรอย่างงี
อ่า
เออก็จะแบบปากแบบมีกระจับนิดนึงแบบมีแบบเส้นขอบที่ชัดแล้วก็หน้าแก้มเหมือนหวานบวกกับตา glam แล้วก็ close your eye นี่ happy นะคะวันนี้
happy มาก ไม่ happy ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
เลิศ
คือแบบน่าจะเต็มขนาดนี้ ยังไงวันนี้เนี่ยขอบคุณพี่หลินเซ่เมจิกมากๆเลยนะแม
ยิน่ดีค่ะ
ดีใจที่ได้เจอได้ร่วมงานสนุกมากๆเอาอยู่แล้ว
คลิปหน้าจะมีอีกไหม อ่ะต้องมีต้องมาอ่ะเจอกันว่าจะเป็นอะไรยังไงนะคะวันนี้กลับแล้วค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
อยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
So can I get some closure? Stay right where
เพราะเจอของจริงอ่ะ
มันต้องซ่อม
อืม
<laughs> คือแบบว่ามันถึงขั้นต้องพักเลยทีเดียว
อืม
แต่จริงๆเวลาเจอของจริงอ่ะมันก็จุกอยู่นะ
จุกจุก